4 วันผ่านไปเสร็จเรียบร้อยนี่ นะที่ บางละมุงนะชลบุรี ช่วงบ่ายของวันที่4นะที่โรงงานนะ4 วันผ่านไปไวเหมือนโกหกนี่กำลังลองรถให้ลูกค้าเลยคัสซีวอลโว่ FL10 นี่นะ เครื่องติดเรียบร้อยระบบลมเดินใหม่ทั้งคันนะ เดี๋ยวกำลังลองรถสดๆร้อนๆเลยที่บางละมุงนะ ทุ่งกาดนะบางละมุงทุ่งกาด เดี๋ยวรอดูกันเลยมันจะออกได้ไหม ไป เอ้อยู่ไป
ไม่อยู่
เดี๋ยวตั้งใหม่
ไม่อยู่อย่างเดียวอ่ะ
ไปแล้วลองรถเรียบร้อย นี่สวยๆวอลโว่ก็สวยได้ทรงสวยเลย นี่นะ จบหนึ่งคัน ใช้เวลาเพียงแค่ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบบ่าย 2นะก็ใช้เวลาเพียงแค่3 วันครึ่งแต่ก็ตีไป4 วันเลยคันนี้ งานมีถังก็ตีนะวางหัวเครื่องเกียร์เดินระบบลมใหม่ทั้งคัน ใช้เวลาเพียงแค่4 วันนะคันนี้วอลโว่ FL10 นะจบไปหนึ่งแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่เหลืออีกหนึ่ง เดี๋ยวพาดูอีกคันหนึ่งกำลังรื้อนะ
ไหนยังไม่อยู่เลย
อีกหนึ่งคันกำลังรื้อเจ้าหัวขาวนี่
มาเลย เลือกก่อนหน่อย
นี่นะหัวขาวนี่นะ อีกหนึ่งชุด อีกหนึ่งชุดนะ จะใส่กันนี้ นี่ กำลังรื้อเลย เจ้ารถยกนะ6 ล้อเล็ก อันนี้เป็นรถยกนะ เพลาท้ายเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเพลาท้ายเปลี่ยนใหม่ด้วย นี่ คัสซีเป็น KR นะ นี่เลย KR นะ320ตัวนี้เป็นตัว KR นะเป็นหัวแบบเป็นหัวเหมือน KT อ่ะ KR KL นะ คัสซีเล็กนะ คัสซี78เองอย่างนี้ผมบอกว่าทำไม่ได้ผมจะไม่ทำให้แล้วนะ ทีนี้เจ้าของว่าไม่เป็นไรหักให้มันหักไปพี่บอย ถ้าอย่างนั้นผมไม่รับประกันหักให้นะเดี๋ยวก็จะทำให้นะครับ นี่นะทำเป็นซีรีส์700เลยอันนี้ นะรถเป็น KR KL นะรุ่นสมัยก่อนอ่ะ เขาใส่หัวสิงห์ไฮเทคมาแล้วนี่ก็พ่อหัวมานี่เห็นไหม พ่อความใหญ่มาสองข้าง หัวเลื้อไปแล้วไม่รู้เขาบอกเลื้อไปไว้ไหนไม่รู้ทิ้งเขาบอกทิ้งทิ้ง ทิ้งไหนไม่รู้ เอ๊เห็นเกี่ยวไปทางนี้ไปไหนนะ เอาไปทิ้งไหนไม่รู้เนี่ย นะ ก็ คันนี้ก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้ว หนึ่งคัน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มปฏิบัติงานคันนี้แหละ นะ เดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวรอชมนะครับ เดี๋ยวบอยจัดให้นะ ขอแค่บอกนะ ขอแค่บอกเดี๋ยวจัดให้อย่างสาสมแน่นอน เอาให้ผวากันไปเลยนะ เสร็จจากนี้แล้วก็แจ้งคิวงานนิดนึงนะขออนุญาตแจ้งคิวงานนิดนึง ก็จะเดินทางไปจังหวัดแรกเลย ที่ เพชรบูรณ์ อำเภอชนแดนนะ จังหวัดที่สอง จังหวัดเลยวังสะพุงนะ เลยวังสะพุง จังหวัดเลยวังสะพุงนะงานที่สาม อุดรราชธานีนะนี่ผมจำอำเภอไม่ได้ งานที่สี่ กาฬสินธุ์นะครับนี่แจ้งไปแล้วนะ แจ้งเรียบร้อยแล้วนะ ต้องทำตามนี้ก่อนเอ้านี่รถหล่อมาพอดีเลย คันนี้ก็ เจ้าสายลมปล่อยให้น้องไปใช้แล้วช่างไฟ นู่นมันเอาไปใช้เอาไปทำมาหากินสร้างตัวมันนะ ให้ไปทำมาหากินเรียบร้อยนี่ไงมาแล้ว นี่เป็นไงขี่ดีไหม แทบไม่อยากลงรถเลยดิ
ดีมากแอร์เย็นเจี๊ยบพี่
รถใหม่ๆเลยเนี่ย
ฝนตก
โอเค นี่ช่างไฟก็มาแล้วเรียบร้อย ก็คิวงานก็แจ้งไปเรียบร้อยนะเดี๋ยวรอชมคันต่อไปนะคันขาวที่บางละมุงชลบุรีนี่นะ แถวทุ่งกาดนี่นะเจ้าหกล้อออกมาจะ เป็นรูปร่างแบบไหนสไตล์ยังไงก็เดี๋ยวรอชมเองนะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม